ชื่อลูกพลับนะคะ วิภาวีเวชวงศ์วาน ตอนนี้อยู่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒชั้นปีที่ 1 ค่ะ ก็เคยเป็นกัปตันแบรนด์ Admission Reality ปีที่ 3 ค่ะ เริ่มจากว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือเข้าเว็บเด็กดีใช่ไหมคะ แล้วก็หุยโครงการอะไรดูน่าสนใจ ก็อยู่ในโครงการรู้สึกว่าการได้มาอยู่ในครอบครัวของเด็กดีเป็นอะไรที่สนุกมากค่ะ ถ้าตอนนั้นเราไม่ได้สมัครโครงการนี้จะเสียดายไหม เพราะว่าเขาก็เสียดายนะคะ เพราะว่านอกจากว่าเราจะได้รับคำแนะนำดีๆจากพี่ๆแล้วนะคะ แล้วก็ยังได้รับคำแนะนำจากติวเตอร์ด้วย ได้รับการติวอย่างพิเศษ จัดอันดับให้เราโดยตรงอย่าง Exclusive เลยว่าแบบเราควรจะจัดยังไง แนวโน้มเป็นยังไงทำให้เราแบบ ไม่หลุดแล้วก็ได้คณะที่แบบว่าเราต้องการค่ะ และน้องๆนะคะ อย่าลืมค่ะ เข้ามาสมัครโครงการ BRAND'S Admission Reality ปีที่ 7 ถูกปะนั่นแหละ <laughs> ปลายพฤษภาคมนี้มีเปิดรับสมัครแน่นอนค่ะ